ามเยอะไหม
เยอะมาก เยอะมาก
เออ
ถามว่าใช่หรือเปล่า คิดว่าใช่ไหนขอดูนิ้วหน่อยซิดูเล็บซิว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงครับทุกคนคืออย่างนี้ผมในฐานะที่แบบคือคือรู้จักกับทอมแบบสนิทอ่ะ ก็คือไปเที่ยวด้วยกันอะไรด้วยกันใช้ชีวิตอยากจะบอกว่าไม่ต้องผมหรอกครับที่เป็นนักร้องคือแฟนคลับของ Room สามสิบเก้า เชื่อไหมผมว่าทุกคนอ่ะจะต้องรู้
รู้
คนที่ฟังเพลงจริงๆอ่ะจะต้องรู้ว่าเออเนี่ย
โอ้ยผมฟังมันร้องรู้แล้ว
ใช่ไหม
รู้อยู่แล้วมันเป็นมัน
เออ
จริงเหรอ
เออแต่ว่าแต่ก็มีสงสัยตรงที่เวลาถามมันแล้วมันชอบเล่นใหญ่ใส่ อะไรพี่อะไรเหรอนี่ทำให้เราไม่งง
แล้ว
เออ
เนี่ยแล้วบอกไม่ตอแหล
เออ นี่แหละคือสิ่งที่ไม่งง
แล้วบอกไม่ตอแหล
แม่งกวนตีนจริงก็นี่แหละครับก็ดีใจที่ได้มามาไลฟ์
เออ วันนี้ แล้ววันนี้ก็มีคำถามเยอะเลยนะครับวันนี้จะมาถามแทนเพจ
อืม
Room สามสิบเก้า เพจเสือร้องไห้ด้วยว่าครั้งแรกนะว่าหลายคำถามที่ผมอยากรู้
ครับ
วันนี้แล้วก็หลายคนอยากรู้เออวันนี้มาดูกัน
เราจะได้รู้ พิมพ์มาเลยนี่ผมเปิดดูดูอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่านี่การที่ได้มานั่งกับตรงนี้กับมันเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม
ครับผม ครับ
คือผมบอกผมก็ถามสุดท้ายเนี่ยเมื่อเนี่ยไม่กี่อาทิตย์ผมชัวร์ไหมว่าเป็นเนาะใช่ไหมมันก็บอกเปล่าอะไรยังไงผมบอกว่าเอางี้ไหมถ้าไปอ่ะ แล้วเดี๋ยวมารับเลยนะ ถ้ามันใช่เกิดได้แชมป์คือมารับเลยนะต้องมาต้องมาคุยกันด้วยกันเลยนะ
เออ เออ เออ
สุดท้ายมันก็เปิดมาเป็นมันนะครับซึ่งถามว่าตอนนี้รถจอดอยู่ไหนสตูดิโอนะครับรถจอดอยู่สตูดิโอก็มารับทอมนะครับแล้วก็ต้องต้องต้องบอกตรงนี้ก็ต้องขอบขอบคุณนี่ด้วย
ใช่ <laughs> ครับผม
True Move นะครับ เอส สี่ จี นะครับ Net Sim Big Pack ตรงนี้คือเขาต่อสัญญาณให้เราเลยเพราะเราตอนนี้เราอยู่บนรถก็ต้องขอบคุณอ่ะขอบคุณหน่อยขอบคุณให้หน่อยนิดนึง
โอ้
อ้าวขอบคุณครับ ขอบคุณ True Move เอส
อ่า
สี่ จี
เอ
อ่า
Net SIM Big Pack มาก
อ
อ่าก็ขอบคุณที่ให้สัญญาณ
ครับ
อยู่เป็นอันนี้อยู่เป็น
เราได้คุยไลฟ์ตลอด
อ่าใช่
เอออยู่เป็นดีมาก
<laughs> เออ
ต้องสัญญาณแรงๆหน่อยจะได้
ดีมาก ครับ
ก็
แบบว่าไลฟ์เนียน
ผม อ่า
อย่างนี้เราจะได้มีหลายๆคำถามด้วย
ครับผมพี่เอ็ดมีคำถามไหม
จ๋า อ่ะคำถาม
ตอนนี้ คำถามจากทางบ้านนิดนึง
ส่วนใหญ่ว่าคือว่า
ๆครับ
ตะมุตะมิคืออะไรครับ
เออ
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 จากทาง
เฮ้ยคำนี้
นั่นสิ
บ้านจากทางบ้าน
คืออะไรอ่ะ
ผมดูได้ผมดู
คือต้องบอกว่าผมก็ไม่เคยได้ยินคำว่าตะมุตะมิมาก่อนนะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ ทุกๆคนเนี่ยก็บัญญัติคำตะมุตะมิเนี่ยมาให้ทุเรียน
อืม
ซึ่งต้องบอกว่า
อืม
จริงๆผมก็เป็นคนแบบนี้นะ
เออ
แต่ว่าผมไม่เคยกล้าที่จะเป็นแบบเนี้ย เวลาที่อยู่ข้างนอกหรืออยู่กับคนที่ไม่รู้จัก
อ่ะ
ซึ่งพี่พี่โค้ชพี่คัทพี่เอสพี่แนทเนี่ยก็จะรู้แล้วว่า
เออ เออเออ
ผมก็จะเป็นคนประมาณเนี้ย
จริงๆแล้วทอมเป็นน้องที่แบบขี้อ้อน
อืม
ยิ่งอยู่กับพวกเราที่เป็นพี่อ่ะมันจะเป็นคนขี้อ้อนมาก
น้องมีความเป็นน้อง มันจะมีความเป็นน้อง
ก็เลย
กินข้าวกัน
มีความเป็นเด็กผู้ชายเป็นน้อง
ใช่ก็เลยเพิ่งรู้เนี่ยแหละว่าอ๋อไอ้ที่เราเป็นอยู่มันคือตะมุตะมินะเหรอ
เออ แล้วมันจะมีนี่ครับมันจะมีรูปใน Facebook ที่แบบว่าเป็นรูปคุณถือทุเรียน รูปน้องทอมจะถือทุเรียนอยู่
อ่ะ
รูปนั้นเป็นรูปที่คนจับผิดมากคือตอนนี้ทุกวันนี้มันจะเด้งใน Facebook ผมตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนี่ยมันเด้งมาไม่รู้เป็นหลายสิบครั้งแล้ว รูปนั้นเนี่ยเป็นรูปที่หลายคนจับผิดว่าเป็นรูปที่เป็นทอมจริง
ว่าใช่แน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
เพราะว่าอะไรจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ชอบกินทุเรียน
จริงครับชอบกินทุเรียนชอบกินทุเรียนมากเลยครับ
อ๋อที่ที่คือเป็นหน้ากากทุเรียนที่ผมชอบกินทุเรียน
ใช่ครับ
เออไม่ง่ายดีนะแต่นี่เกิดผมชอบกินลองกองผมหน้ากากลองกอง
เออเฮ้ย
ก็ได้พี่ถ้าหรือพี่จะชอบเผือกพี่ก็หน้ากากเผือก
เนี่ย ได้นะ
จริงๆมันต้องเป็น
ก็ได้พี่ชอบ
ได้
หน้ากากหน้ากากเงินทองนี้ได้ไหม
เผือกเปล่า
นี่โชคดีมากเลยนะครับที่
ได้ไหม
ครับ
ทอมไม่ได้ชอบกินอินทผลัมนะฮะไม่งั้นจะยากมากหน้ากากอินทผลัม
หน้ากากอินทผลัม
ครับผม
<laughs> ยุ่งมาก
อ่ะ มีอะไรถามไหมคุณคุณมีคำถามไหมผมนั่งดูคำถามไปด้วย
ยังยังยังไม่มีครับ
โอเค
นี่มีคนบอกว่า
ก็ถามมาได้นะฮะ
เขาถามว่าอยู่ในชุดนี่คนถามเยอะเหมือนกันเขาถามอยู่ในชุดร้อนไหม
อุ้ย
โอ้
อันนี้เป็นสิ่งที่แบบผมอยากรู้
เป็นคำถามที่เออน่าสนใจ
คือผมอยากรู้มานานแล้วว่าแบบทุกคนแม่งใส่ชุดแบบจัดเต็มมากอ่ะ
คือด้วยความที่ชุดของทอมเนี่ยมันต้องพรางตัวทำให้ดูตัวใหญ่ใช่ไหมอารมณ์เหมือนห่มผ้านวมตลอดเวลาเลยอะไอ้ใหญ่ๆอย่างนั้นอะ
อ่า เออ
ร้อนมาก
เออ
แล้วมัน
แต่ว่านั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเวลาคันหน้าคือหน้ากากมาใส่ตลอดเวลาเราไม่สามารถถอดหน้ากากได้
ครับ
คันก็เราก็ใช้ลิ้นครับ
ไอ้บ้า
คือก็ไม่รู้ว่าจะเกายังไง
แล้วแล้วแล้วส่วนมากคันตรงไหนอะ
อย่างนี้ เออ
ก็คันแถวนี้บางคันก็อย่างเงี้ย
ไอ้บ้า อ่อนว่ะ
ช่วยจริง
ก็มันก็เกาไม่ได้นะเพราะว่าด้านหน้ามันเป็นแข็งๆอะ
เออ
ใช่ใช่ก็แบบถ่ายอยู่จะแบบอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ไง
คันในร่มผ้าอันนี้เขาเรียกคันในร่มผ้า
เออ อันนี้คือสิ่งที่คนเขาอยากรู้แล้วแบบร้อนไหมแล้วอย่างคือแบบซักบ้างไหมชุดมันซักไหม
ซักซักซัก
ซักบ้างไหม
ซักอยู่กันนี่ล่าสุดที่ว่า ชาวเน็ตเขาไปถ่ายรูปมาได้ที่ว่าร้านชุดชุดของทุเรียนกับอีกาเนี่ยไปอยู่ที่ร้านซักแห้งแห่งหนึ่งอะไรแบบนี้
เออ
เอออันนี้คือชุดจริงเลยเหรอ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ ใช่ชุดจริงชุดจริง
เขาส่งซักจริงเลยเหรอเฮ้ยโอ้โห
ใช่
เออเออเออ
สุดยอดเลยว่ะ ไม่
สรุป
ใช่ครับ
น่าเชื่อ
ก็คือว่ามีการส่งซักจริง
ใช่
ครับผม
ๆอ๋อ
ส่งซักจริงๆครับ
อืมดีครับ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทอมใส่ชุดเนี่ยมันจะมาแบบหอมแล้ว
โอ้ยหอมหอมสบายเลยครับ
ครับผม สบายนะสบายตัวครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
สบายเนื้อสบายตัว
ครับครับ
ครับผมถ้าคุณมีคำถามในโลกออนไลน์พิมพ์มาได้เลยนะครับตอนนี้อยากถามอะไรเรามีเวลาสั้นๆเราน่าจะไลฟ์ประมาณสักสิบสิบห้านาที
เออชุดหอมชุดหอมสบายตัว โอเค แป๊บ
ครับ
จากนี้ไป
หนึ่งเนาะนะครับผม
ครับ
โอเค
ถามอีกนิดนึงแล้วกัน รู้ไหมว่าตอนเราไปแข่งเนี่ยนักร้องอีก สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดคนเนี่ยเรารู้ไหมว่าใครเป็นใครพอเดาได้ไหม
เออ
ตอนเราไปร้องอยู่อะ
โอ้ย ต้องบอกว่ายากมาก เพราะว่าอ่ะอย่างผมก่อนเนี่ยผมไปแค่เนี้ยก็คือต้องแบบปิดบังมิดชิดไม่ให้คนผู้ติดตามมาด้วยหรือว่าถ้ามาด้วยก็ต้องปิดหน้าละ
อ๋อ
ฟังเสียงอย่างเดียวนี่มันมันก็พูดยากนะว่าจะเป็นใคร
เขาปิดบังกันขนาดไหนที่เขาปิดบัง
ระดับ
ที่เขาซ่อน
ขับรถไปจอดปุ๊บ
ความโหด
อ่ะ
ทอมห้ามลงจากรถเลย
เฮ้ย
อุ้ย
แล้วเขาก็จะมีทีมงานลงมาปุ๊บแล้วก็ให้ใส่หน้ากากพร้อมผ้าคลุมแบบว่าดาร์ธเวเดอร์อย่างนั้นเลย
เข้าใจละคือมีการแบบต้องไป
คลุมคลุมมืด
คุมก่อน
คลุมหัว
โอ้
ทั้งตัวลงไปเลย
จดเท้าอย่างนั้นเลยห้ามเห็นสิ่งใดอวัยวะใดเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
โอ
อารมณ์ห้นังฝรั่งคือแบบเหมือนมาลักพาตัวทอมไปทีหนึ่ง
ใช่
เออ
คือในแล้วในรายการก็ไม่ได้มีคนรู้ทั้งหมดนะรู้น้อยมาก
เออ
อ่า
รู้เช่นครีเอทีฟหรือว่า
เออเออ
stage แค่บางคนน้อยมาก
ก็จะรู้เขาก็จะเก็บความ
เออ
ตา
ลับมาในเรื่อง
เออเออ
กุ้งตากล้องนั่นนี่ช่างไฟนั่นนี่ไม่รู้เลย
ในรายการ ซึ่งอันนี้ ต้องบอกอันนี้อันนี้ Workpoint เก่งด้วยต้องชื่นชมทีมงาน Workpoint ว่าเก่งจริง
ทำให้รายการมันดูแบบ
ใช่
ทำแล้วสนุกเพราะคนไม่รู้
สนุกเนาะ
ใช่
ต่อให้มันอย่างเราอย่างเหมือนจะรู้ก็ยังแบบใช่บอกว่านี่คือทีมงานของ
ใช่
Workpoint เก่งจริง
คือจริงๆนะครับผมว่าดูเราก็รู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ทุกคนก็ยังสงสัยอยู่เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมทุกคนก็โทรมาถามกันกูจะไปรู้ได้ยังไง
ใช่เพราะ
เออ
เออ
ทีมงานของ Workpoint เก่งจริง
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อ๋อแล้วเขาก็เลยมีการซ่อนคุณซ่อนอะไรกัน
ใช่ครับ
ต่างคนต่างซ่อนกันมาเรียกว่าอย่างผู้จัดการต่างคนมีผู้จัดการบางคนเขาเขาเห็นหน้าผู้จัดการเขารู้เลยว่านี่ใครใช่ไหมบางคนเขา
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เห็นรถเขารู้เลยนี่เขาซ่อนหมด
ใช่หรือบางทีหรือว่า
อ๋อ
อ๋อ
บางทีผมเจอบ่อยๆที่คนชอบถามผมว่าใช่ปะเนี่ยคิดว่าใช่นะ
อ่า ใช่ไหม
ผมก็เลยแบบบอกไว้ว่าโอ้ยผมร้องเก่งกว่ามันเยอะครับ
เอ้
เอาเฮ้ยอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่คนจับได้นะเขาบอกว่าถ้าเกิดทอมกล้าว่าใครอ่ะแสดงว่า
ย อ่า
แสดงว่าคนนั้นนะก็คือตัวตัวทอมเอง
แหมพี่แล้วคิดว่าคนอย่างผมจะไปว่าใครได้
ใช่ โอ้โห
ติดติดติดลำคอนะ
ว่าใครได้ล่ะก็แต่แต่ก็มีสิทธิ์คืออีกอันที่เขาทายก็คือว่าหนึ่งมันต้องมันกล้าว่าตัวเองถูกไหมนี่คือประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
สองอาจจะเป็นเอ๊ะเป็นตู่หรือเปล่าไงเพราะอาจจะสนิทกับตู่ภพธร
อืม
เอ
อ่ามีการว่ากันได้นี่คือคนมันเดากันไปได้เรื่อยๆมันก็เลยสนุก
อ มีคนเดามาว่าเป็นต้นเหมือนกันต้นนี้ก็คล้ายๆนะ
ใช่ มีความใกล้เคียงกัน
แล้วหุ่นของต้นก็เหมือนกันหุ่นต้นจะแบบ
ใกล้เคียงใกล้เคียงเลย
ไซส์สูสีเลยอ่ะ
อ่า
แล้วเรามาแนวเดียวกันด้วย อาร์แอนด์บี
ครับ
อะไรแบบนี้
ครับก็มีคนคิดว่าเป็นต้นเหมือนกันถามอย่างหนึ่ง
อืม ดี
ที่บ้านรู้ไหม
เออ
ที่บ้านเหรอ เทปแรกน่ะพ่อกับแม่โทรมา
จริงเหรอ
ใช่
พ่อกับแม่ โทรมาเหรอ
If I ain't got you
สม
เอ่อที่บอกว่าไปถ่ายละอ่าถ่ายรายการเมื่ออาทิตย์ก่อนอ่ะ ใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ แอบหยอด
เอ้ยคุ้นมากเลยอ่ะ
อุ้ย
เออ
ใช่ลูกนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออ
เออเออเออ
แล้วแล้วยังไงแต่ก็เลย
ไม่บอกครับ
เฮ้ย นี่
พ่อ
นี่ไม่มอบตัวด้วยเหรอไม่มอบตัว
ไม่ใช่ว่ากลัวอะไรเลยนะ
เออ
กลัวเสียสองแสน
มีเขาต้องมีการเซ็นสัญญาว่าห้าม
เออเออมันมีเซ็น
คือแบบบางที
บอก
สัญญา
เขาก็แบบว่าเออมีเพื่อนบ้านนั่นนี่สนิทกัน
อ่
เออเออเออ
นะเราก็กลัวใช่ไหมล่ะ
า เออเดี๋ยวแบบกับพ่อแม่รู้ไงตามภาษาพ่อแม่ไงเป็นพ่อแม่เราพอ
ครับ
ภูมิใจภูมิใจ
รู้ก็ต้องแบบ อย่าไปบอกใครนะเหยียบเหยียบกันไว้เลยนะเหยียบไว้เลย
เหยียบตรงนี้เลย
ผมว่า
เออ
เหยียบกันแต่ทั้งบ้านเลย
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาอะคงถามที่บ้านเขาเยอะ
อ่า
เพื่อนบ้านคงมาถามเซาซีพ่อแม่คงไม่ไหวเหมือนกันถามลูกมันไหม
น่า
เออเออ
เออ
อยากรู้เหมือนกัน
แต่ก็ดีแล้วเขาจะได้ไม่ต้องกดดันด้วยถ้าเขารู้เขาก็จะกดดัน
ดูแล้วเครียด
เออ
ไปแล้ว
เนาะเป็นพ่อเป็นแม่
แล้วพ่อพ่อตอนนี้อยู่ไหนพ่อ
เอออยู่ที่บ้านเนี่ยผมกำลังว่าจะไลฟ์หาพ่อกับแม่
โอเค
อ่ะเดี๋ยวคุยกับพ่อ
ดีไหมดีไหมดีไห
เพิ่งเสร็จเลยเพิ่งเสร็จเลย
ดีดีครับเดี๋ยวให้ทีมงานต่อเป็นครั้งแรก
มดีเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวลองต่อต่อต่อทำต่อหา
อ่ะต่อต่อต่อ
มีนี่มีมีอารมณ์ความเป็นแบบนางสาวไทยเหมือนกันนะ
พ่อหน่อยหนึ่ง ไปจบ
คุณพ่อคุณ
ทำไมอ่ะ
มาแล้วแบบ
แม่เอ
เออ
อ
นี่คือแบบ คิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นทอมอะ
จริงเหรอ
อืม
คือเสียงอะไรมันได้เลยอะ
ดูมั่นใจจากเพลงไหนครับ
ที่รู้สึกว่ามั่นใจมากๆเลยอะคือเพลง If I Ain't Got You เนี่ยแหละ
ใช่
อ่าฮะ
เพราะว่าทอมมาเคยร้องมาแล้วแล้วเราเคยฟัง
ใช่
อืม
แล้วเรารู้สึกว่า ใช่อ่ะแล้วมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่ส่วนมากคนไม่ค่อยรู้กันคืออย่างนี้ฮะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าให้ทุเรียนเต้น
เออ อ่า
แล้วผมอ่ะจำได้ว่าทอมมันเคยเต้นแบบนี้ผมรู้
เออ
ชอบเต้นท่านี้
ท่ามัน step มัน
มันจะมีท่าอย่างเงี้ย
นี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่มาแล้วคุณพ่อมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
คุณพ่อมาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
พ่อครับคุณพ่อนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ หันหันัไปโชว์โชว์โชว์หน่อยหน่อยไอ้
บ โชว์หน่อยโชว์โชว์ที่กล้องเลยฮะ
ต้องหาพ่อกับแม่
จะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ทอมหน้าเหมือนทอมมากแล้วตัวเล็กๆด้วยนะ
เออ
อ้าวก็ใช่สิพ่อแม่ ต้องน้ำ
เออก็ใช่สิพ่อแม่
ใช่หน้าเหมือน
เอ
ผม
กันจริงเออ
อ โอ้โหคุณพ่อคุณ
ครับ
อ่ะคุยกันหน่อยเดี๋ยวไปใกล้
แม่ครับ เอาคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย ยังไงไหนอ่ะพี่ถือให้อย่างนี้ก็ได้อ่ะ
พ่อ
อ่าโอเคอ่ะคุยหน่อยคุยหน่อย
ๆอืม
เป็นไงบ้างได้ดูหรือเปล่าเมื่อกี้
ได้ดูเมื่อกี้นี้ลูก
อืม
ด้วยแหมเก็บความลับอยู่เลยนะ
เก็บอยู่เลยนะ
ความลับอยู่
สองแสนนี่เงียบกริบเลย
กลัวโดนปรับ
ไหนไหนพ่อพ่อชอบเพลงไหนสุด
เออก็ชอบมือปืน
ชอบมือปืน
อ่า
อ๋อ
เออเออ
อ่า
อ๋อชอบมือปืนแสดงว่า
ก็ชอบไอ้
ของพ่อนี่ประมาณยี่สิบล้านวิวได้อ่ะผมว่า
เออพ่อดูพ่อดูยี่สิบล้านวิว
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
ดูไปกี่สิบล้านวิวครับ
พ่อดูทั้งวันทั้งคืนเลย
ดูทั้งวันทั้งคืนอ่ะออกแนวภูมิใจลูกอ่
พ่อดูทั้งวันทั้งคืน
ดูตีห้าทุกคืนเลย
า
นี่ขนาดไม่รู้ว่าลูกนะ
เออ
ขนาดไม่รู้นะ
อืม
นี่ตอบเอาใจมากเลยนะเนี่ย
แต่ว่าเขาก็รู้เขาก็
ยังไม่เท่าไหร่ดีดีนะไม่บอกว่าอุ้ยร้องดีกว่าลูกอีก <laughs> ฮาเลยนะ
ภาษา
ป๊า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 น่ารักอยู่เป็นเหมือนกัน
บ้าง
นะ
นะครับ
ก็เชื่อตามทอมทอมบอกว่าทอมร้องดีกว่าทุเรียนไง
อ่
อ๋
อืม
า
อ
โอเคครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับภูมิใจในทอมไหมฮะหรือว่าอยากให้มันกลับไปใส่หน้ากากเหมือนเดิม
ใช่ใช่
ใช่ด้วย
ใช่ใช่
แม่รู้แล้วได้จากใคร
เออ
โอเค
นะครับป๊าป๊าก็ขอบคุณมากนะครับ
พูดความ
โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวกลับไปบ้านเจอกันครับ
ว่าวันนี้สวัสดีนะครับ ดูเห็นไหมฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณ Oppo ด้วยคุณทอมผมอยากจะบอกว่านี่วันนี้เขาส่งมาให้ให้มาไลฟ์
อืม ใช่
แบบนี้นะครับนี่ขนาดขนาดรถเขย่าอย่างนี้นี่ยังชัดเลยนะฮะ
แล้ว
เอ
ใช่
กล้องหน้าก็ชัด
อ
แสงชัดด้วยเมื่อกี้ที่ทอมถือดูดิหล่อ
ด้วย เอาละอยู่เป็นอีกละอยู่เป็นอีกละ
ไอ้พวกนี้พูดจาแบบ
หล่อ
อยู่
พูดจา
หล่อหล่อ
เป็นอีกละ
แบบออกแนวอยากได้ของฟรีกันอยากได้
นะครับ
ใช่
มือถือฟรีกัน
ยังไง Oppo ก็
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
อ้าวคุณคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อ
อาร์ไน นะครับ อาร์ ไน เอส ก็
อาร์ไน เอส ครับ
ก็ส่งให้ผมใช้บ้างนะครับชัดอย่างนี้นะครับคุณพ่อขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เ
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
อ
โอ้น่ารักไว้คุยกันต่อที่บ้านนะฮะคุณทอมนี่ใกล้เวลาโชว์มากๆแล้ว
อ่า ครับครับผม
นะครับ
เห็นไหมจะคุยของเราเราไม่
บาย
เออ
ไม่
ถอดถอดถอดหน้ากากแล้วหล่อกว่าหรือว่าใส่หน้ากากแล้วหล่อกว่ากัน
โอ้ย ถอดก็หลอกกว่า
โอ้
แม่ผมก็พูดอย่างนี้ครับที่บ้าน แต่ก็
แล้วดูดูหนังรอไป
โอเคบ๊ายบายครับ
แต่ก็พูดอย่างเงี้ยฮะตอนอยู่
น่ารัก
โอเค
ในบ้าน โอเค นะครับ
เยี่ยมไปเลย
จริงแล้วผมก็หล่อใช้ได้นะครับบนโทรศัพท์แบบนี้
อ่ะพอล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 ะ
พอแล้วพอละหล่อไปแล้ว
รอไปละ
นะครับ
เออ
เออก็ดีนะฮะ
โอเค
ซีซั่นต่อไปทอมผมว่ามันน่าจะสนุกมากขึ้น
อืม
เพราะจะเข้าซีซั่นสอง
เออ คืออย่างของเกาหลีเนี่ยเขาจะให้แชมป์อยู่ต่อใช่ไหมอย่างของทอมของทอมอยู่ต่อปะ
ครับผม
ไม่อยู่ต่อครับก็คือเราเปิดหน้าเลยของเกาหลีเขาจะแบบว่าปิดหน้าแล้ว
อ๋อ
ปิดยังปิดอยู่ไง
ก็แข่งซีซั่นต่อไปด้วย
อ๋อแล้วแล้วอยู่ต่อ
อ๋อ
ซื้อปิดแข่งต่อปิดแข่งต่อแต่ผมว่าปีหน้านะเขาจะต้องแบบว่ามีการซ่อนที่แบบผมว่า
อ่าใช่
ไม่ปีแล้วนี่
เฮ้ยเกิดถ้าที่ต่อเนื่องเนี่ยซี
นี่จะเข้าแล้ว
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยเมื่อ
ซั่นสองเนี่ย
อ๋อคือต่อเลยเหรอ
กี้เขามีเมื่อกี้เขามีเปิดตัวสามสาม
ต่อเลย เขาเปิดไปแล้วสาม
อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้ตอนจบเลยอ๋อนั่น
สามหน้ากากแล้ว
ใช่
คือของซีซั่นหน้าเหรอสามสามคน
ใช
ใช่
ที่ยืนตร่งนั้นอ๋อ
มา
เปิด
ใช่ก
แล้ว
็คือแบบว่า
เปิดจักรวาลใหม่
ชุดแบบว่าเท่ๆดีๆทั้งนั้นเลยผมชอบมากเลยเมื่อกี้ที่เห็นชุดเอ่อหน้ากากเสือจากัว
เออ
ชุดแบบไอรอนแมนแล้วแบบเป็นสีทองทั้งตัวเลย
อ๋อ เออ
แล้ว
อ๋อ
เออเออ
ผมย้อนดูตัวผม ใส่อะไรอยู่อ่ะ
คือ
เราใส่อะไรอยู่
น่ารักไง
เออ
น่ารักโอท็อป
เข้าใจง่ายเข้าใจง่าย
โอท็อปสไตล์โอท็อป
คือแบบ
โอเคโอเค
สไตล์ น่ารัก
นะแต่มันก็คือผมนั่นแหละ
เสือ เสือน่ารักเสือน่ารัก
แต่ก็แค่เราจะบอกแค่เราจะบอกว่าปีหน้าน่าจะสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยซีซั่นสองเนี่ยสนุกแน่นอนเพราะว่า
ครับ
ปีนี้คนรู้แล้วว่าต้องเก็บข้อมูลนะมือไม้นี่เขาเห็นหมดเลยนะเขาจับหมด
เออผมว่าปีปีนี้เนี่ย
ปีหน้าไอซีซั่นสองเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคนจะต้องแบบหลบแน่นอน
หลบกันแบบที่สุดอะนะครับ
สุดๆอ่ะ
มันต้องติดตามกัน
ซีซั่นใหม่น่าจะมันน่าจะมันน่าจะมันมากๆ
ครับ
เออ
แล้วเดี๋ยวจะมีมีคอนเสิร์ตอะไรไหมฮะเกี่ยวกับ The Mask คอนเสิร์ตมีอะไรไหม
อ๋อเดี๋ยวจะมีเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยนะครับของ The Masked Singer ครับ
ครับผม
ในวันที่สองเมษายนนี้ครับผม
ครับผม
อืม
ก็เตรียมตัวไปเจอกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่
สองเมษาใกล้มากอะดิ
ใช่ ใกล้แล้วครับอีกไม่กี่วันแล้วครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มี
ครับผม
run through ด้วย
อ๋อ
จัดเต็มจัดเต็มทุกหน้ากาก
โอ้ ครับผม
ครับผมยังไงเจอกันนะครับ
ใครเป็นแฟนๆก็คงต้องตามไปดูเนาะ
แล้วใครที่เขาเรียกว่าไงอยากฟังเพลงต่อๆไปของทอมที่แบบว่า จะมีไหมจะมีมาใส่กลับมาใส่หน้ากากร้องเพลงอะไรกันไหมฮะ
เอ่อก็ถ้ามีโอกาสนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมผมมี
ครับผม
cover เพลงอยู่บน YouTube Channel ของตัวเองด้วยครับก็
อ่ะ
อืม
search ว่า Tom Room สามสิบเก้า Channel ได้เลยครับบน YouTube ครับ
อ๋อ
แล้วก็มี Facebook ด้วยก็อย่างที่ตอนนี้เรากำลัง่
ใช
ไลฟ์กันอยู่ก็ฝากติดตามฝากแชร์ฝากอะไรกันด้วยนะครับ
ครับ
อืม
แล้วผมว่าก็เป็นเป็นโอกาสอันดีนะจริงๆแล้วรายการเนี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ คือผมเห็นหลายศิลปินที่เก่งแล้วก็มีความสามารถหลายคนนะครับไม่ใช่แค่ทอมคือหลายๆคนเลย
อืม
ทุกคนเก่งมากแล้วก็
ใช่
เก่ง
เซอร์ไพรส์เลยแหละบางคนอ่ะ
อ่า
พอกลับมาดูเรื่องความสามารถกันจริงๆแล้วบางทีแล้ว เออนี่คือตัวตนบางทีบางทีเรารู้สึกว่าการใส่หน้ากากอะ กับ กับเป็นตัวตนที่แท้จริงเขามากกว่าอีกนะ
การใส่หน้ากากมันซ่อนบางอย่างแต่มันกลับทำให้เห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น
อืมใช่
มันกลายเป็นว่าเราไปเห็นไปไม่ได้โฟกัสที่หน้าตาอะไรเขาไปโฟกัสที่ฝีมือแง่ความสามารถแล้วก็มุมมองด้านอื่นอย่างทอมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งคือจริงๆเป็นคนตลก
ครับ
ทอมเป็นคนตลกเวลาคนเจอทอมชอบคิดว่าทอมเป็นคนดูแบบว่าเหมือนดูอ่ะหล่อนะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้หล่อหรอกแต่ว่ามันคนดูแต่เป็น
ใช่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 
อ้าว
คนที่เป็นคนตลก
จริงๆเป็นคนที่
เป็นคนกวน
ใจเย็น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 
มันเป็นคนตลกเป็นคนกวนซึ่งพอมันใส่หน้ากากมันกลายเป็นมันก็ได้เป็นตัวมันเองมากขึ้นเหมือนเวลามันอยู่กับเรา
ครับ
ผมอยากจะบอกคำว่าตะมุตะมิอ่ะคือตัวของทอมเลยเพราะว่าจริงๆเป็นคนแบบเนี้ยพี่คัดอยู่ไหนครับผมเดี๋ยวผมไปหากินข้าวกันไหมครับ
ครับผม อืม
คือกับเราอ่ะเอ๊ะมึงจีบกูหรือเปล่าเดี๋ยวกูเป็นผู้ชาย
เฮ้ย
<laughs> เออเป็นอย่างนี้จริง
ก็พี่คัดหล่ออ่ะ
นั่น
บ้าไม่เอาสิไม่เอานะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ไปไปไปเลยลงรถตู้ไปสองคน
<laughs> นะครับ
ดี ก็ดีดี
ก็ เป็นรายการที่ดีนะแล้วก็สนุกทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ทุกคนน่ะในแต่ละรอบก็ถือว่าสนุกสนานมากๆ
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวครับเอ่อทอมเล่นทวิตเตอร์ไหมครับ
ต้อง
ทอมโอ้ยไม่เล่นไม่เป็นนะครับ
โอเคครับแสดงว่าน้องน้องที่ถามเข้ามาว่าทวิตเตอร์ใช่ตัวจริงพี่ทอมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
ไม่เป็น ไม่ใช่
เล่นไม่เป็นครับ
ไม่ใช่พี่ทอมพี่ทอมไม่เล่นทวิตเตอร์นะครับตายแล้ว
ไปเล่น
เออดี
ไปเล่นกับร่างทรงเขาเรียกบอทเขาเรียกบอทครับใน
อ่า
Twitter เรียกบอท
ครับผม
นะครับเฮ้ยคุณบอกหน่อย
อ่า
Instagram คุณอะไรเผื่อคนวันนี้เขาดูว่าจะได้ไป
อ๋อ โอเค
อ่ะตามไปตาม
ตามกันเออ
Instagram นะครับ Tom underscore reckless ครับ T O M underscore R E C K L E S S ครับ
R E C K
อ่านว่าอะไรนะ
Tom reckless
นี่คืออีกอันหนึ่งที่เป็นปมปมด้อยของมันนะครับสมมติสั่งอ่ะไปสั่งเครื่องดื่มปั่นๆสตาร์บัคเนี่ยเครื่องดื่มปั่นสั่งว่าอะไร
เอ่อเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
เออเออ
มันเป็นปมด้อยของมันนะครับเวลามันไปสั่งกาแฟสั่งอาหารเนี่ยคนไม่ฟังมันไม่รู้เรื่องต้องแบบต้องให้ผมสั่งให้เอสเปรสโซ่คนรู้
อ่า
เออเอสเปรสโซ่ปั่น
เพราะเนี่ยเอสเอสเปรสโซ่อย่างเมื่อกี้ไอจีอะไรนะทอมอะไรนะ
เอสเปรสโซ่ Tom underscore reckless
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นปมด้อยครับมันโดนพวกผมแซว
เออดีเป็นไง สำเนียงมันดีไปสำเนียงมันดีไป
สำเนียงมันดีไป
ต้องพูดแบบชาวเขาแบบพี่อย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจกัน
ยาก
ทอมเล็กเลดทอมเล็กเลด
เออ
อ่
Tom reckless
ทอมเล็กเลดเออเอสเป
า ครับ
โอเค
รสโซ่
เออเออ
หัดพูดอย่างนี้บ้าง
โอเคโอเค
นะครับ ก็เรียกว่า
ก็คนๆกันไป
ก็ถือเป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้คุยกันแบบนี้นะครับก็
ใช่ อยากให้มันให้ฝากหน่อยไหมคุยหน่อยดีกว่านี่คนเขาดูเพราะจริงเนี่ยเขาก็เขาก็ตามคนเยอะ
ฝากฝากหน่อยก็ดี มีเอ้ยมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนที่ดู The Masked Singer ใครที่เพิ่งรู้จักทอมครั้งแรกใครที่แบบ
อ่า อ่า
เฮ้ยเพิ่งมาฟังเพลงของ Room สามสิบเก้า ใครที่แบบจะได้รู้จักกับพี่โอด้วยรู้จักกับมนด้วย
อืม ใช่
อะไรหลายๆอย่าง บอกคุยทุกคนหน่อย
อ่าคุยหน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่รักและก็เอ็นดูในในตัวทุเรียน ก็ รู้สึก ดีใจมากที่วันนี้ที่วันนี้เอ่อทุกคนยังเอ็นดูทอมอยู่เหมือนในตัวทุเรียน
อืม
ขอบคุณที่ทุกคนมองข้ามผ่าน เอ่อการเป็นทุเรียน เพื่อเห็นตัวตนของทอมในวันนี้นะครับยังไงทอมก็จะ เป็นตัวเองให้มากขึ้นทุกคนจะเห็นทอมในแบบเนี้ย ตลอดไปแล้วทอมก็จะ ร้องเพลงให้ทุกคนฟังบน YouTube cover ใน
อ่า
อืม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 
สิ่งที่ทอมรักต่อไป ก็อยากให้ขอให้ติดตามกันนะครับแล้วก็เ
ครับ
ครับ
พลงใหม่ Room สามสิบเก้า เพิ่งปล่อยด้วย
อ่
เพลงว่าอะไร
ชื่อเพลงว่า
า
เอ่ย
เป็นทุกอย่างครับ
ครับผม
เอา
ยังไงก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ
ได้ข่าวว่าฮอตมากนะครับเปิดไปหนึ่งวันเนี่ยประมาณสองล้านวิวแล้ว
โอ้โ
ครับ
โอ้โหนี่คือเรียกว่ามีอยู่ไม่กี่วงในประเทศไทยนะที่ระดับนี้
ห คุณพ่อคุณพ่อนี่เดินไปเคาะทุกบ้านนะ
ครับผม
ให้บอกให้ดูเปิดเรื่องกันดูดูมาตั้งหมู่บ้านนะครับผมคุณพ่อคุณ
ใช่
เปิดเปิดหลายหน้าต่างมากคุณพ่อ
แม่เชียร์ ครับผม
พ่อพ่อเชียร์ครับพ่อดัน
นะครับ ส่วนคืนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปเล่นเดี๋ยวจะมี
ใช่
ใช่ครับ
โชว์ด้วยนะครับช่วงนี้เรียกว่าสุขภาพก็หนักนิดนึงนะทอมนะ
ครับนิดนึง
เดี๋ยวก็สู้ๆแล้วกันเดี๋ยวจะไปเรากำลังจะไปส่งทอมนะครับ
ครับผม
ที่ร้าน
ที่ร้าน
ร้านแซบอินดี้ครับผมเกษตรนวมินทร์ครับ
โอเค
ใครเครื่องติดอยู่ครับดูเพิ่งดูรายการจบฟังเราปุ๊บมาที่ร้านได้เลยอ่
เจอกันเลยครับ
ครับผม
าผมก็นั่งอยู่แถวนั้นแหละครับ
โอเค
ครับผม
ได้เลยครับ
แล้วก็ Room สามสิบเก้า จะไปเล่นที่ไหนก็ไปตามในเพจด้วย Room สามสิบเก้า
อ่า
ในเพจ
ครับใช่ครับ
ทอม Room สามสิบเก้า ก็จะมีเหมือนกัน
ใช่
ไปเชียร์ให้กำลังใจ
ครับผม
Room สามสิบเก้า นะครับเรียกว่าช่วงนี้แบบมีหลายร้านไปเกือบทุกจังหวัดเลย
ครับผม
ครับผม
นะครับโอเค
ครับ
วันนี้ก็ไปส่งเนาะ
ก็ ได้เลยครับไปส่งผมด้วยนะอยู่ต่อนะ
ได้อยู่อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปจะไปดอยของกินฟรีแถวนั้น
โอเค
โอเค
ครับผม
ได้เลย
โอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวเผื่อเราได้เจอกันวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วก็ยินดีกับแชมป์ครั้งแรกด้วยครับเดี๋ยวมาซิงเกิลทอง
เย้ สุดท้ายครับขอบคุณ True Move H อีกหนึ่งครั้งนะครับที่วันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณทุก
ครับ
support การไลฟ์ขอบคุณ
คน
Oppo นะครับ
ครับขอบคุณคร
ขอบัคุณนะครับขอบคุณ
บ
ขอบคุณมากเลยเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ สวัสดีครับ